มื้อนี้พามาเที่ยวสวนค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ มีสุอย่างค่ะพี่น้อง บักม่วง อยู่ใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง เก็บบักม่วงค่ะ ได้แล้วบักเขียบกับบักม่วง <laughs> กำลังเฮ็ดบ้าน โอ้ บ้านคือวิมานของเรา เบิ่งค่ะพี่น้องหาบักเขียบอีกมันสิมีบ่นะ บ่ค่อยมีหน่วยงามซื่อๆนี่ค่ะ บรรยากาศพี่น้องบักพร้าวน้ำหอมค่ะแต่ว่าปลูกหลายปีแล้วมันก็เลย หกขนาดพี่น้อง สู้บ่ไหวค่ะพี่น้องหญ้าขึ้นไวคือหยังเนี่ยค่ะหนองน้ำค่ะ ป่าบักพร้าว บักม่วง มาหาบักเขียบ บ่รู้สิมีบ่ค่ะ มีหมดซุอย่างพี่น้อง เนี่ยค่ะ บักพร้าวน้ำหอมบักกะท้อนก็มี ปลาเต็มหนองเลยค่ะ ค่ะพี่น้องเบิ่งกล้วยค่ะ โอ้ยกล้วย กล้วยร้อยหวีบ่ค่ะ สุดยอด ค่ะ บักฮุง บรรยากาศพี่น้องทุ่งนา คุณค่ะเพิ่นกำลังดำนาอยู่ค่ะพี่น้อง รอบข้างเป็นทุ่งนา ค่ะ พร้าวกระโดกโดกพี่น้อง นะคะ พร้าวน้ำหอม พร้าวน้ำหอมค่ะพี่น้อง ดกคักค่ะ อยู่ข้างทุ่งนาค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ คนกำลังทำนากันค่ะพี่น้อง คนค่ะ บรรยากาศ ต้นบักพร้าวต้น นะคะบักพร้าวกำลังดกค่ะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยอยู่ โอ้อ่อนซ่อนเนาะค่ะ ขนาดแล้วค่ะ หมากยังค่ะพี่น้อง หมากเวอร์บ่ค่ะ หมากเวอร์ได้เนี่ยเนาะ นี่พ่อได้กินอยู่พี่น้อง นะคะ โอ้กระถินอ่อนค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะมื้อนี้พามาชม ธรรมชาติ <laughs> บ่อปลาค่ะพี่น้องปลาบักพริก ดกแห้งใช่ไหม โอ้มะเขือ เนี่ยค่ะ มะพร้าวค่ะพี่น้อง คือดกเขา สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ พร้าวน้ำหอมค่ะพี่น้อง นี่ก็บักม่วงค่ะโอ้โลน หน่วยสุกก็มี ค่ะ พาชมบรรยากาศรอบๆค่ะพี่น้องโอ้ต้นไม้หลายขนาดเลย บ่อปลา หาบักเขียบค่ะพี่น้อง โอ้ยสุกแล้วก็มี มาบางใหญ่พี่น้องอืดเจ้ะโอ้ย อ่อนซ้อนนอนบักเขียบ เนี่ยค่ะอุ้ยหลายค่ะ เนี่ยค่ะ โยพี่ละเอามาเอาถุงมาใส่นะ บักน้อยนง อ่ะพี่น้องถือใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ปุ่นค่ะกำลังสิเฮ็ดวิมาน <laughs> บ้านหลังใหญ่ ได้แต่หลังคาบ่มีเงิน <laughs> ค่ะอยู่สูงๆพุ่นค่ะพี่น้อง เอาชอบใจกับกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องกดติดตามออนซ่อน 50 Channel ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ